นี้ ครับเดี๋ยวเอาออกหลุดแล้วนะครับจะค่อยเอาออกนะครับ นะครับ หัวปลีที่คลุม หลุดออกเองนะครับถือว่าออกได้แล้วนะครับเนี่ย นะครับ โอ้โห ใหญ่มากครับ พิงพิงเอ้ย โอ้โหเนี่ยมันหลุดออกละ นะครับ อันนี้หวีแรกเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ หวีที่สองเนี่ย นะครับเดี๋ยวจะนับดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับแถวบนที่10แถวล่าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ12ครับ โอ้โห12 ลูกครับ12ลูก นับใหม่ดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อหวีที่2นี่อยู่ที่ตั้งบนใน10ลูกนะครับข้างล่าง11ลูกครับ โอ้โหนะครับฝั่งนู้นก็นับไม่ได้นะครับ นะ ดูหวีต่อไปครับหวีที่ที่นับง่ายๆนะครับหวีที่1 2 3 4หวีที่5นะครับหวีที่5ดูนะครับ ผมจะนับแถวล่างก่อนนะครับหวีที่5เฉพาะ ลูกที่อยู่แถวล่างนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ครับ แถวบนครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับโอ้ นะครับก็แสดงว่ากล้วยชนิดนี้แถวบนเนี่ย10ลูกแถวล่างเนี่ย11ลูกนะครับ นะแต่ละหวีนะครับพูดถึงแต่ละหวีเพราะนั้นหวีหนึ่งก็อยู่ที่21ลูก นะครับหวีหนึ่ง21ลูกครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห นะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับเนี่ย นะครับการปลูกของผมก็คือว่า นะครับเอาลำต้นมาแล้วนะครับมาปลูกแล้วก็ตัดนะครับได้สักอาทิตย์หนึ่งผมก็ตัดลำต้นจากนั้นก็เอามูลช้างนะครับแช่กับน้ำหมักนะครับ ขี้ช้างอ่ะพูดง่ายๆครับขี้ช้าง นะครับมาถมรอบโคนนะครับไปบ้านตากลาง นะครับ แล้วก็ ไปหมู่บ้านหนองบัวที่ไปทำโครงการกับพี่น้องก็ได้มูลช้างมานะครับโอ้ดูสวยครับเดี๋ยวค่อยๆถอดออกนะครับตอนนี้มันหลุดได้ก็จะถอดออก นะครับ ผมคาดว่านะครับก็คงจะไม่ต่ำกว่า15หวีนะครับสำหรับเครือนี้ นะครับ เอาตัวหุ้มปลีมาให้ดูกันชัดๆเลยนะครับเนี่ยเขาหลุดออกเองนะครับผมไม่ได้ดึงออกนะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับ นะครับ ก็ช่วยเข้าออก นะ ก็คิดว่าคงจะ ต้านทานได้อยู่นะครับสองลำสามลำได้ซ้ำไปนะครับ นะ หมวกตัวนี้ ยังไม่หลุดนะครับตัวเนี้ย อ้าวนู่นไงเจ้าของอยู่ข้างนอกครับ สวัสดีจ้า โอ้โหเจ้าของกล้วย เล่นอยู่ข้างนอกเลย นะครับติดตามด้วยกันนะครับกล้วยน้ำว้าน้องผิงผิงครับ ขอบคุณท่านอาจารย์ทองสุขยิ่งใหญ่แห่งบ้านอิเซนะครับที่ให้พันธุ์มานะครับปลูกนะครับแล้ว